สวัสดีครับมื้อนี้ปูกับหลานหน่อยวันที่ 19 กรกฎาคมครับ อันมื้อนี้คลิป 2ใบเตยจ๋า
กำลังสิไปใส่ เอากล่อง
ใบเตย
รถคือเป็นสั่นสวัสดีค่ะ
ใบเตยสวัสดีจ้า
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะพาไปทุ่งนา
ใบเตยสวัสดีก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีสวยๆจ้าอย่ามนตกไง
ยันตก มื้อนี้ ได้ หลังจากกินลาบเป็ดแล้วครับกินลาบเป็ดอำเป็ดแล้วก็เลย เป็ดตัวใหญ่ครับ ก็เลยคิดฮอดซุ่มมันเฮ็ดใน
อีหยังก่อน
ลำหน้าอยู่ก็เลยสิเอาไปส่งซุ่มลำหน้าครับ
สร้างตีบ่สร้างตีบ่
สร้างตีครับสร้างหน้าตี
<laughs> ดำหน้ายืน
นี่ ลำหน้า
เดี๋ยวอำเดี๋ยวอยู่ก็เลยแบ่งไปกับต้ม
กับยายตัว ก็
มันหวน
มีลาบ
กินอยู่ดอกสองคน
อำบ่
เราก็อำ
ลาบกับอำ
โอ้โบแม่นอันต้มกับอำ
มี ต้มกับอำเป็ดกับ
ลาบอันแม่จงไว้หน่อยมันเลยบ่เหลือ
ต้มเป็ด ครับก็พอดีมื้อนี้สิพาไปเที่ยวอ่อนหน้านาตีครับเดี๋ยวเบิ่งนาตีว่า ทางคุณตี
สิไปเอาอันผักกระแยงมาปลูก
บ่เอาผักกระแยงนำมื้อนี้พายายโตไปรีแลกซ์สบายๆ เล่าว่าอันยังไงอันมื้อนี้บ่ปวดขาเห็นบ่เฒ่า
มื้อนี้บ่ปวด
มื้อนี้บ่ปวดขามื้อนี้ก็
ที่อยากออกไปทง
ส่ง ขาใครก็ส่งดีๆแน่
มีแต่เหลือแต่ตีน
จะได้กิน
แต่เก่ามันจะขึ้นมาหอดแอว ปวดลองเพลงเอ
<laughs> เจ้าใบเต้ยลานหน่อยพาใบเตยหน่อย
ยใบเตยหน่อย ปะ
ไป เดี๋ยวไปชมหน้ากันครับ
ที่มาเกียบ
ครับอันนี้ก็ ออกมานอกบ้านพอดี
โอ้แถวนี้ก็ดำหมดแล้วปีนี้ดำ
ฝนตกลิ้นนิดๆครับ ทั้งคนพระเจ้าก็
โอ้ย
อันนี้เป็น
เขียว
คลองน้ำครับคลองส่งน้ำที่มาจากห้วยหลวง
นี่โอ้ยสะดุ้งพุ่นน่ะ
มีสะดุ้งใหญ่น้ำ
โอ้บ่ใหญ่ปีนี้แตะเก่านี่สิเต็มเขาเจ้าหามเนี่ยเหรอพ่อ
ยกขึ้นอีกความขึ้นอีก
โอ้เขาเจ้าหามเด้อ เขาเจ้าหามก็ย่านป่าเพราะว่าป่าฤดูว่างใคร เดี๋ยวค่อย
ขึ้นอีก
นี่ที่ตั้งลงไปหน้า
อันนี้เทศบาลครับ เทศบาลหนองสำโรง มันที่ติดอยู่กับหนองสำโรงครับที่ด้านหลังของเทศบาลเป็นหนองสำโรง หรือว่าทั้งบ้านให้บ้านเอิ้นว่าหนองห้องครับ
โอ้ยแม่เป่ากัดไปเนาะ
ครับอันนี้เป็นแหล่งน้ำหนองสำโรงกำลัง บูรณาการอันนี้ฮอดทางเลี้ยวไปหน้าแล้วครับ อันนี้ทางเลี้ยวไปหน้า เลี้ยวลง
มีขี้ตมบ่
ก็บ่ได้มาโดนแล้วบ่รู้ว่ามันเป็นจังได้
โอ ปีนี้ท่านมาจักเถื่อ มันมาจักเถื่อแม่นบ่
ปีนี้ในหน้าฝนนี่ยังบ่ทันมา
คิดว่านะ แม่น ทั้งฝนตกดูเลยบ่เป็นตามาตกอยู่ตลอดแต่นี่ก็ยังลงเม็ดอยู่ จับดีๆเด้อใบเตย
เป็นทางแดงเข้าไปแต่ว่าก็รถแล่นฮอดอยู่
อือหือ
ฝนตกครับตอนนี้ก็ยังตกมันก็เลยเละแน่จักหน่อย
จำนี่เมียงไข่อยู่นี่
แล่นแห้งบ่ได้
จับดีๆเด้อ ใบเตยจับดีๆเด้อ เดี๋ยวก็ถึงทุ่งนาแล้วนี่ ถึงแล้วถึงแล้ว ปู่จีอยู่ไหนเนาะ
ที่เฮ็ดหน้าสองธงครับหน้าเซาเพิ่นดอก
เจ้าคนทั้งสองโถ
แต่ว่าสองธงนี่สิติดกัน อันนี้ที่เลี้ยวเห็นครับที่ด้านใต้มือ ตรงที่โล่งๆนี่ก็ที่ไถหน้าดำคือกันเนี่ย
ปีกายก็ดำนี่ดำอยู่นี่ ตรงนี้ดิ
อันนี้ก็ครับที่อยู่ในหัวนี่เป็นธงหนึ่ง
นี่ทงหนึ่ง โอ้ดำได้เครื่องนึงแล้วตัวนี้ นี่เด็รถไทยเขาอยู่นี่ นี่เด็
เออเขาอยู่หันแต่ว่ามันจอดไม่ได้ ไปเลี้ยวรถก่อน
ก็ดำให้
โอ้เละครับ
ไง โอ้โห
ตรงนี้ดินเละเลย
ปูจีบ่ล่ะ
อันนี้จะ แอบจอดรถไว้นี่กัน เละบ่โอ
วันนี้น้องน้ำ
้ น้องนี่ตั้งแต่มาเฮ็ดหน้าอยู่นี่บ่ทันได้เคยเห็นอัน น้ำมันไอ้เต็มจักเทื่อปีนี้น้ำเต็ม
โอ้น้ำ
โอเค เดี๋ยวลองไปเบิ่งข้างล่างกันครับ โอเค
เดี๋ยวใบเตยเดี๋ยวย่าเอานี่ออกก่อน
เดี๋ยวกันนะ
โอ้นะเอาไปน้ำปู
ใส่เกือบแล้วมันปะ
เอาไปร้านหน่อยก็ได้
เอาไปเบิ่งนี่ น้ำ
ไปไกลเด้อมันสิตกเด้อ
เดี๋ยวกันนะ <laughs> โอ้ ทำได้ครับก็เพิ่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหนองใหญ่ครับ
เอ้าพ่อมองใด
หนองใหญ่อันนั้นเพิ่นแบ่งขายแล้ว
โอ้มันเลยเป็นจังซี่
แม่น ตัวนี้ เป็นน้องใหญ่เติบเป็นน้องสาธารณะครับตัวนี้ หลายปีน้ำไม่เคยเต็มครับแต่ว่าปีนี้น้ำมาดีน้ำเต็มน้ำเต็ม
โอ้โหน้ำ
สุดยอดครับปีนี้ อันนี้เป็น
เต็มเม็ดที่สุดนี่
หน้า ไอ้ละเอาย่างเอาเนาะ
ย่างเอาลูกไป
ย่างไปชมทงหน้าก่อน ไปเตยมานำ
โอ้แม่ตีดำได้ให้นี่ให้นี่ไปเต็มแล้ว เพราะว่าให้นี้จะเป็นน้ำไหลให้ลูกดำก้อนหมู
แต่เก่านี่มองนี่ครับเพิ่นกะสีดำคือกันครับแต่เพิ่นแบ่งขาย เพิ่นแบ่งขายก็เลย เหลือจากนี่ครับ
เป็นยังไงเย็นดีไหมใบเตย
หน้านี่จากนี่ไปพูนขึ้นไปต้นไม้พุ่นครับเพิ่นคุยต้นไม้พุ่นละ คิ้วต้นไม้ขึ้นไป ตัวนี้10 ไร่ หน้าอยู่นี่10 ไร่อันนี้ดำแล้ว เบิ่งก้า ตะกร้า สองตาสามตาครับ ดำนี่แล้วครับกระพูนทั้งหมดเดี๋ยวเห็น ตัวนี้ ที่เป็นเถียงหน้า รถ ไอ้อีแท็ก ยายโตมาชมหน้า เขาเจ้าตัดหญ้าออกจากกันแท้ติ
เดี๋ยวเขาจะตัดหญ้า บานบ่ปี โอ้สะอ่อนน้ำ
น้ำไหลครับ
บ่ได้มาจากเทื่อแต่พ่อนาตีลงใจมองบ่ได้แล้วน้ำหลาย
ทางนี้กับแมนครับ ของหน้าที่ หน้าตีเฮ็ดนี่จะให้นี่ครับ ไปนี่คือขั้นแดนไปนี่ ตัวนี้จะเป็น เถียงหน้า ที่นอนอยู่ ไปเบิ้งกระท่อม เถียงหน้านาตี นี่ครับ อันนี้กระท่อม เอิ่นเถียงหน้าครับบ่มันเอิ่นกระท่อม นอนนี่ ที่นอนชาวนา ตัวนี้เพิ่งตัวนี้เอาพับลงได้ครับ อันนี้เป็นครัว เบิ่งครัวนาตี บุกเลย ตอนนี้นาตีบ่ได้อยู่นี่นาตีไปไถนาอยู่อีกทงหนึ่ง อันนี้เป็นหม้อข้าวเป่าไฟ มีฮอดวิทยุนำ เทียน นี่ตั้งเพื่อ ใส่แสงสว่าง คันโซ่ ครับ อันนี้ลุยก่อน ปกติกำนันแย้มครับยายตัวก็จะมาส่งเขา กับสู่มือครับแต่ว่าตอนนี้ก็ บ่ค่อยสะดวกปานใด ก็เลยบ่ได้มาส่ง นี่ก็ปีนี้ก็เพิ่งสิออกมาครั้งแรก นี่ครับเป็นไฮ่นา กล้าครับ กีบงามแน่อยู่ นี่หญ้าปอดกบ ผสมหญ้า เพราะว่าตอนตกกล้านะฝนตกดีอีหลีครับตอนที่ กำนันแย้มกำลังเฮ็ดสร้างบ้านอยู่ น้าตี๋ก็ออกมา ตกกล้าไว้
ใบเตยมาทุ่งนา
ครับ พา ปู่ กับหลานน้อย ถ้าหลานน้อยออกมาส้มทวงหน้าครับ
งดเห็นไหมน่ะ
ก่อนจะเข้าไปนอนเว้น ตอนนี้ก็ใกล้สีเที่ยงแล้วล่ะ
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วปะ
โอ้ยัง
ใกล้สีเที่ยงแต่พอดี
5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง
ทง หน้าทงนี่ตอนนี้น้าตี๋บ่ได้อยู่นี่นะครับ ก็คือพามาเบิง
น้าตี๋กำลังไถนาอยู่
เบิงสะก่อน แต่ว่าหน้าทง ก็อยู่พุ่นครับ
โอ้สะอ่อนน้ำไม่เคยเห็นน้ำ
หน้า แดนติดกันนี่แหละครับแดนติดกันแต่ว่ามันเป็นป่านี่ ป่ามันบังเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้าตี๋กำลังไถนาอยู่พอดี ครับ ก็ กลับไปที่หน้าทงนั้นครับ ย่างมาว่าได้มันเละหลาย ขี้ตมหลาย กลับรถมาแล้วก็สีส่งลาบเป็ดแล้วก็สี เลยกลับเลย
โอ้ย่างไก่เตือบอยู่ทั้งเละพร้อม
เละ
ตัวที่ย่างหอดบ่เลย พักกันหัวสักตรงนี้ฮะ เออนี่ไงกุฏิอยู่นี่ไง กำลังไถนาอยู่ มันมีรถมาดอกตี้
บ่น่าจะมา จะลงไปบ่
ลงไปจะมือเดียว
อ่ะ
ลงไปพืชนึง เอาให้แล้วก็จะกลับเลย
ไปเตะให้ร้าน ใส่เกือบเด้อ
เดี๋ยวญาติเอา
อ่ะมาไปหน้าครับ
เดี๋ยวย่าเอา
เอาเกือบมา
อีกข้างนึงล่ะ
อยู่หันละ
เอาไปหาปู่เอา
ครับ
เอายังมาส่งปูเตีย
เอาไอ้อ้ำเป็ด
อำเป็ด
เอาบะกุ้งไว้ให้ตำ พอดีแล้วเที่ยงละ
ขาดหน้า
พลาดบ่ล่ะ
ขาดกำลังขาดหน้า
หัวตะล่มนี่เดี๋ยวได้เท่านี้บ่
เออหัวกะมา
เออ
ตรงนี้ว่ายังเริ่มดำปะ
นั่นดำเบิดตาหนึง
เอา
อ๋อ
อย่าวึงเด้
แล้วมันกำลังออกมาน้ำก้น
เอาจักรยานบ่
เออจักรยาน
เออ
เที่ยวเด้
โอ้เที่ยวเอาบ่นอน
แล้วมึงนอนบ้าน นอนหน้า หัวก็ลงมาแล้วกาดำนี้ดำหันตาหนึง แล้วก็มาดำนี้แล้วแล้วก็จะดำขึ้นอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ก็มีแต่ฝุ่นบ่แม่นบ่เดี๋ยวให้นี่ก็ต้องพูด
เฮ้ยอันสองให้อยู่ให้นึง
เออ
อ๋อตอนนี้ดำแล้วงานหนึง ดำงานหนึง
บ่ได้ดำที่ดอกนี้
ดำห้างตัวปีกายมันรวมเบิด
ฮะ
ปีกายรวมเบิดทงเนาะ
มันทีพดบ่
มันดำที่ว่านปีกาย
เอ อ
ที่ดำห้างออก
เอาแขนเลย
โอ้น้ำผักเดียว
ตีน้ำบ่ได้ลูกกาไปไอ้ว่านนี่กาเจ้ามัน
โอ้กาก็บ่ได้หลายเพราะว่าเต็งน้ำบ่ตก
ลกบ่ได้กล้าฮะ
ถ้าไปเบิ้งนาทีขาดหน้าครับ
ไป
เอาแนวกินหอยไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อน
ยังนาทีขาดหน้าเดี๋ยวค่อยจะ
มานี่ยาจับ
ครับโอ้หญ้า
บางหญ้าแล้วเหรอ
หญ้าบักเปิดอันนี้ก็เอิ้นหญ้าบักเปิดครับ อันนี้คือ เดี๋ยวจะให้เบิ้ง
ภาษาไทยเขาเอิ้นหญ้าเจ้าชู้
หญ้าบักเปิด
โอ้ยเปิดไปแล้ว
บักเปิดบักเปิดนี่ละ
เพราะว่าหญ้าเจ้าชู้เด้อ
บ่ หญ้าเจ้าสู้ อันนั้นละคือซื้อมันแต่ว่าไอ้นี่เอื้อนหญ้าบักเปิด ลองไอ้นุ่งสินมาเบิ่งดูเนี่ย นุ่งสินมากันบ่ฮื้อสินเปิด <laughs> หญ้าบักเปิดครับ มีรถกระเจ้ามา โอเคโอเค
ดูปู่ตีไถนา
ครับ อันนี้ใบเตยครับคุณย่าให้พักตัวนี้ เพราะเพิ่นเอาแผ่นนั่นตัวนี้มาใส่ในแผ่นวีว่าบอร์ด
เออพันโอ้นะ
วีว่าบอร์ดหรือกระเบื้องซีเมนต์ นั่น20 มิล20 มิลปูพื้นได้สบายเลย
นะ เอามันสกปรกมัน
อันนี้เป็นหน้าเพิ่นเนาะครับเป็นเทียงหน้าเพิ่น บ่เป็นของนาตี แล้วก็บ่เป็นของกำนันอันนี้คือมาเฮ็ดหน้าเพิ่นซื้อ อันนั้นจะมี หน้าให้นี่ละ ที่ก็บ่หลายครับกับที่จากนี่ไปสุดหัวนี่แหละครับแล้วก็ ตรงนั้นเพิ่นที่เป็น เทียงหน้าแล้วก็มีฝากเทียงหน้าไปอีกหน่อยนึง อันนี้บ่หลายไร เลี้ยวเบิ้งนี่ คือสีไทยไว้เบิดแล้วล่ะหน้าให้นี่ ที่เป็นให้ใหญ่ก็ให้หลงให้ใหญ่ ไทยไว้แต่ว่าอาจจะคาด ไอ้ดำเท่าละหน่อย ที่กินปลาควันปลาขี้คาดก็สิบ่ได้หรอกครับเพราะว่ามันน้ำไหล น้ำเป่งบ่ตก กลมลงลงมัน จะออกเป็น ดินทราย ดินทรายแน่อยู่นะครับทรายแล้วหัวหญ้าหลาย มึงหัวหญ้าหลาย ขนาดไถลงล่มลงแล้วมีแต่หัวหญ้า กำนันแย้มย้ายตัว บ่ได้ซื้อเข้าตลาดกินก็คือ ว่าเฮ็ดนาบ่ว่าซั่นก็ จักสิตอบว่างเลยครับก็คันว่าเฮ็ดก็ บ่คือบ่แม่นบ่ได้ลงมือ คันว่าบ่เฮ็ดก็มาดูแลอยู่ก็คือดูแลก็ได้ให้เงินให้คำ น้าตี๋ไปก็คือเป็นทุนนะครับ เป็นส่วนของการ ให้ค่าใช้จ่าย น้าตี๋น่ะเป็นผู้ที่ ดำเนินการฝ่ายแรงงาน ในแต่ละ ปีเนี่ยคือน้าตี๋ใส่จ่ายเงินไปเท่าใดก็ คิดว่าเป็นข้าวเปลือกนะครับ น้าตี๋เราก็สิคำนวณให้ นี่ก็การขาดหน้าครับ โอ้คมใส่ปานนั้นก็หน้ามันธรรมดาครับนี่สิแก่นเติบอยู่ ยามดำ ดำซ่าครับ ก็เป็นประจำปีของน้าตี๋ที่จะเฮ็ดนา แล้วก็เกือบออกพรรษา ก็สิวางมือ บ่เฮ็ดแต่หัวปี ได้มื้อได้เว้นมันได้ตามเดือนตามปีมันเราก็ค่อยสิเฮ็ด แต่ก็ดำแต่หัวปีก็ได้เป็นกอกเป็นกอคือว่าน่ะเนาะครับ แต่ ก็น่าแปลกอยู่คือกันครับเขานี่ สิดำช่วงออกพรรษาหรือว่าสิดำตั้งแต่หลังสงกรานต์ ก็ได้เกี่ยวพร้อมกัน อันนี้จะเป็นหน้าดำ ดำสองคนกับ น้าบึง ตอนนี้น้าบึงเขาในบ้านยังบ้านออกมาขี่จักรยานเข้าไป ป่าไม้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ส่วนมากจะเป็นป่ายูคานะครับ บ่แม่นป่ากฐินณรงค์ เป็นต้นไม้ปลูกเองบัด ส่วนมากเขาเจ้าจะปลูกใส่ขั้นแดน มีก็เก็บบ่ได้ดอกปลาขี้คาด น้ำมันหลาย เก็บหอยก็บ่ได้ดอก มันบ่เห็นมันมีตั้งแต่น้ำ
แม่น้ำมันหลายโพด
อันนี้เบิ่งต้น บักม่วงสวนบักม่วงมันครับ มีต้นม่วงต้นมีต้นหยังที่เพิ่นปลูกไว้เป็นสวนเพิ่น ด้านนี้เป็นเถียงนามีเพิ่นเอาไฟฟ้าเข้าแล้วครับเถียงนาตรงนี้ มีไฟฟ้าเข้าแล้ว อันนี้เป็น เถียงนาหลานกับยา
โอ้ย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 
ใส่ผ้าหนะมา
โอ้ยเสียดายออกมาเก็บหอยก็บ่ได้เก็บปูก็บ่ได้
ครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะครับ ปูกับหลานหน่อยครับยายโตคนอุดรพามา ชมทงหน้าครับก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน
มาเที่ยวทุ่งนา
เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้ยรองเท้าตกน้ำ
รองเท้าตกน้ำ
<laughs> เดี๋ยวให้ปู่อุ้มก็ได้มันไม่ไกล